สวัสดีครับผมวันนี้ก็เป็นอีกคลิปพิเศษนะครับคลิปต่อเนื่องครับจากเมื่อกี้ไปหาเห็ดมานะครับผม ก็ได้ทำการจะมาแกงเห็ดแบบบ้านๆนะครับ แบบ กะ
ลงเมาครับสามารถขายได้
นี่ครับเห็ด ครั้งแรกแกงแบบบ้านๆนะครับที่เห็ดเบิ้งนะครับเด้อนี่คือ มีเครื่องมีอย่างเดียวก่อนนี่มี
ตอนนี้ใส่ปีครับ
ตำ พริกเนาะ
ปี
มีตะไคร้พริกนะครับตำโขลกให้ให้ละเอียดแล้วครับ
ใช่
แล้วก็
ล้างเฮ็ดแล้วก็มาใส่ครับ
ใส่หม้อตรงนี้นะครับเด้อนี่ครับเป็น
อ่าตัวนี้ตัวนี้ใบส้มเมาครับ ตัวนี้ก็เป็นผักผักปลานะครับ
ใส่ไปสมอ โอ้นี่ไปสมอเนาะ
อ่าครับผม
ใส่เพื่อยังหน่อย
ให้มันเปรี้ยวนิดๆครับผม
โอ้รสชาติจะเปรี้ยวมาใบสมเมาเนาะ
แม่ซิมเบิ่งกันนะครับผมว่ามันผสม
โอ้ใบสมเมาภาษาไทยเอิ้นว่าหยังเนี่ย
เมา
ลูกเมาอุ้ยมันจะ
ลูกเมาลูกเมาลูกเมา
กระบาลูกเมาลูกเมายี่บ่เลย
แมน
แม่นบ่จังนี่
แมน
สังวา
มันมีหลายพันธุ์ครับจะใส่เกลือนิดหน่อย
ลูก ปรุงเลยบ่จังนี่
อ่าเกลือนะครับผม
ใส่เกลือครับเป็นสูตรของเอ่อ
อ่า
อีสานบ้านๆนะครับใส่เกลือแล้วก็
ตัวนี้น้ำปลาร้านะครับผม
น้ำปลาร้านะครับอืม พี่จีฮอไว้เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะนุ่นสนับสนุนเราแล้วเว้ยบอก
อ่า เย็นแล้วครับ
<laughs> โอเคกะลานิดน้อยนะครับ
อ่า
แล้วก็มีอย่างอีกนะ
ตั้งไฟก่อนจะเข้าจะมาใส่น้ำนะครับเพราะว่าน้ำมันจะอยู่ในเห็ดนะครับเดี๋ยวมันก็จะอันนี้
อืมใส่น้ำเนาะ
มันก็ออกมาเองนะครับอ่า
นี่ปลามาเรียบร้อยแล้วแล้วน้ำเขาจะใส่ตอนนี้หรือเบื้องใจเนี่ยบอก
จักหน่อยกันครับผมเดี๋ยวให้น้ำเห็ดออกกันหน่อยจังจะ ดูว่าน้ำมันเหลือหลายเป็นไรนะ
อ๋อ เป็นการ แกงแบบบ้านๆนะครับผมกับ นี่ก็คงเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้
อย่าไปเยอะ
จะได้เก็บเห็ดแล้วก็ได้กินเห็ดนะครับผมผม ส่วนตัวไม่ได้ ชอบเห็ดนะครับก็เลย ไม่ได้ทำคลิปพวก หาเห็ดเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับเป็นคลิปแรกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายเบิ้งอีกที่ครับผม เสิร์ฟเซิร์ฟดูนะครับผม ปั๊บ กับ ยังไม่เก่าอยู่ <laughs> เออ เริ่มจะมี เสียง น้ำมันไอเดือดนะครับ น้ำจากเห็ดจะเริ่มออกมาแล้วครับใช่ไหม อ่ะปิดก่อนเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีครับผม มันเดือดมันก็เดือดมันเดือดอยู่หันนี่เดีย
ก็ บด
น้ำจากเห็ดออกมาเดี๋ยวหลายเติบแล้วนะ
นี่เออนี่นะ
เห็นไหมเวลาน้ำออกจากเห็ดแล้วก็ ออกมาจะประมาณนึงแล้วก็
อร่อยขึ้นหน่อย
มาข้นนั่นบ่
ครับคือหอมเหรอ
เริ่มหอมอยู่เลย
อืม
หอมดีป่ะ
อันนี้ก็ กินแล้วนะครับ
โอเค
อันนี้ก็
เบิ่งครับพี่น้อง นี่คือน้ำจากเอ่อ เห็ดล้วนๆนะครับ เติมน้ำหน่อยนึงครับเติมอยู่แต่ว่าแต่ว่าหลายนะครับแต่ว่าน้ำจากเห็ดนี่มันหลายเอามาแบบหลายนะครับผม เนี่ยก็เริ่ม เริ่มกลิ่นหอมแล้วครับหอมแบบ หอมหอมปลาแดกนะ ปิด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  โอ
ทีนี้ก่อนครับมันจะบริสุทธิ์ง่าย
้ เออ คนคนคน ปิดอีกรอบหนึ่งลูกนั้นบ่เนี่ยเดี๋ยวตาขึ้นมา
สุกแล้วครับ ตามจริงต้องใส่ใบอีตูขาดใบอีตู
บอก อื
พี่ห้างพี่
ม ตักโซ่ขึ้นมา คนโซ่ ที่ไหน ตักขึ้นมาโซ่ดอกขึ้นดอกโอ้โห
นี่เห็ดทานครับเห็ดทาน
ดำปื้อปื้อต้มจืดเททานเหรอวะ
ต้มเดือนอ่านี่เห็ดตับเต่า
อืมเททาน แกงเห็ดรวมครับผม
รวมครับ มันรวมรวมครับในบ้านที่เลยบอก
โอเค เทเลยครับเทเลยครับผม เบิ้งเบิ้งความตะแสบมันไหนพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
นอนครับผม
นี่คือแกงเห็ดแหลกของปีนะครับเป็นตื่นไปเก็บมาครับในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ ทำการแกงนะครับแกงแบบบ้านๆนะครับ สูตรแบบจักจังได้หรอกเลยแต่สิขึ้นไปเท่นะท่านจังกะใส่นั่นนะนี่ครับ ความเสียความนัวเบิ้ง
ไปย่ายครับ
โอเคเลยเนี่ย
โอ้ทานก็ดีอ่ะ เดี๋ยว
อืม โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับผมมาแกงเห็ดโซ่ซื่อครับผมเป็นแกงเห็ดแบบบ้านๆนะครับจะชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับสำหรับคนมาดูใหม่ก็ ฝากกดติดตามไว้ครับผม จะมาพลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งไว้นะครับผมจะนำเสนอคลิป หลักๆก็คือหญ้านะครับหญ้าแล้วก็วัวนะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย